ค่ะอ่าถ้าหากในส่วนของ option นะ รอบนี้ได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อีกรอบหนึ่งแล้วนะ หลังจากที่คุณจุ้ยให้ roll over มาที่ call หนึ่งพันอ่า call อ่าแปดเจ็ดห้าจบข่าว เอ้ยเก้าเจ็ดห้าจบข่าวแล้วนะฮะ ตอนนี้ call หนึ่งพัน ถึงหนึ่งพันไหมเนี่ย
เดี๋ยวนะ ตอนนี้ตอนนี้ดัชนีเซ็ตสิบเก้าเก้าสามนะฮะ แล้วก็โวโวโวเซ็ตห้าสิบอ่า เอ ที อาร์ นะฮะ daily เนี่ยอยู่ที่อยู่ที่สิบจุดนะฮะ วันละสิบจุด เพราะฉะนั้นเนี่ย เป้าหมายหนึ่งพันเนี่ย ไม่ไม่ใช่ประเด็น
เอาเฮ้ย เราต้องไปที่ไหนต่อคะ
เฮ้ย มันต้องหวังมากกว่านั้นสิครับพี่
at at the money แล้ว มัน at the money แล้วน้องเอ้ย
ก็ถือไปอีกสักหน่อยนะตอนนี้เนี่ย call หนึ่งพันเนี่ยใช่มาอยู่ที่ at the money แล้ว ก็คือค่าพรีเมียมเนี่ยอยู่แถวๆประมาณสักสิบสี่สิบห้าจุดนะครับ ก็ถือถือต่ออีกสักหน่อยนะฮะ แล้วก็ให้มันไปเอ่อ deep in the money สักสักหนึ่ง strike แล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราค่อยปรับใหม่
อืมค่ะค่ะอ่ะได้
ครับ
อ่าให้มันอ่า at the money ไปที่ประมาณหนึ่งพันแล้วคอยปรับเนาะรอบที่แล้วก็ปรับแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์เกิดมาไม่เคยเธอไม่เคยเจอเพิ่งเจอครั้งนี้แหละ
ใช่
งงๆอ่ะอืมงงๆกำไรร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่อย่าไปติดใจมันนะ อย่าไปติดใจมันนะ ไม่ใช่ว่า โอ้โห
เออ
จะเล่นมันตลอดเลยไม่ได้นะ จังหวะเล่นก็เล่น จังหวะไม่ควรเล่นก็ไม่ควรนะครับ อย่าไปติดใจ อย่าไปยึดติดครับ
อ่ามันก็ยังงงๆกันอยู่อ่ะช่างมันเถอะอ่ะปล่อยให้กำไรต่อไป ต่อไป เอส ศูนย์ Series สองสองค่ะทางด้าน Direction
พี่ขอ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 แวบหนึ่งไอ้เจ้าตัว short put ที่ที่แนะนำกันเอาไว้อะ
ค่ะฉัน
short put
ราคาเท่าไหร่พี่ไม่ได้ดูเลย เพราะพี่ไม่กล้า
short
short
short put อ่าตัวนี้
<laughs>
strike เก้าร้อยกับเก้าสองห้าตัวนี้ ตอนนี้เนี่ยพรีเมียมเก้าร้อยมันอยู่ที่หนึ่ง
โอ้
หนึ่งจุดกว่าๆส่วน put เก้าสองห้าสองนิดๆจากจากห้าจุดนะตอนแรกที่เรา short ส่วนไอ้ put เก้าสองห้า
จากสี่บาทใช่ไหมจากสี่จุด จากห้าจุด ความเสี่ยง
put เก้าสองห้าเนี่ยจากสิบจุด
โอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอดเหลือแค่สองจุดเจ็ดนะจ๊ะ เก็บไปแล้วแปดบาท
ใช่
อ่าแปดจุดนั่นเอง
ใช่ เอ่อเพราะนั้นเนี่ยลักษณะต่อจากนี้หลังจากที่เราโฮกันมาใช่ไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยหลักการเนี่ยเอ่อเราก็จะต้องมีลักษณะของการปิดด้วยเหมือนกัน
ครับ
เหมือนว่าคุณไม่มีแอปไหนที่ใช้งานได้กับสิริ
กรณีไหนกรณีที่ค่าพรีเมียม
ติดตั้งอยู่คุณสามารถลองค้นหาได้ที่
นี่ฮะ
แอปสโตร์
โอเคได้ได้
กรณีที่ ค่าพรีเมียมเนี่ยมันต่ำกว่าหนึ่งนะครับ ผมแนะนำให้ให้ให้ปิดออกมาก่อน นะครับ เพื่ออะไรเพื่อที่จะ เอ่อไม่ไม่ต้องโฮความเสี่ยงนะเพราะว่าต่อให้เอ่อดัชนีทะลุไป
อ่า
สองพัน เราเราก็ไม่มีทางเห็นค่าพรีเมียมมันติดลบ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า
ต่ำสุดมันคืออยู่ที่ที่ศูนย์เพราะฉะนั้นเนี่ยพอต่ำพอต่ำกว่าหนึ่งนะฮะก็ก็แนะนำปิดออกมาก่อนครับผม
ปิดเถอะ อ่า อ่าใครที่ short put เก็บเงินแล้วก็เก็บนะ เร็วๆเก็บเงินปิดสถานะนะฮะสำหรับคนที่มองไม่ขึ้นนะฮะเก็บเก็บซะ
มองไม่ลงมองไม่ลงไม่ไม่ขึ้นครับไม่ลง
นะฮะ เอ้ย
โอ้โหผิดความหมายเลยนะฮะ
มองไม่ลง ขอไปขอไป short เนี่ยคือมองไม่ลงอ่ะโอเค
อ่า short put short put มองไม่ลง
short short call มองไม่ขึ้น short put มองไม่ลง
short call มองไม่ขึ้นอ่าครับผม
โอ้ย คือไม่ได้เล่นเทรด short นะ short มาไงเออมัวแต่ long call long put อ่ะได้ได้
long call ก็ได้ตังค์เหมือนกันรอบนี้ครับผม
ประมาณนี้ อืมอืมโอเคค่ะใครจะเชื่อล่ะอืม เห็นว่าเป็น rebound rebound กันทุกคนเลย rebound rebound เป็นไงล่ะ rebound ร้อยเปอร์เซ็นต์ rebound อะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เข้าใจเหมือนกันชีวิตนี้ อ่าโอเคค่ะ ไหนนักทุนมากันหรือยังขออนุญาตนะพี่จุ๊ยแป๊บหนึ่งคุยคุยกับเพื่อนพอพี่น้องนักทุนที่มาอ้าวพี่จินตนา เอส ซี ซี ได้กำไรไหมเนี่ยฮะ เอฟ ซี อ่าเขาเป็น เอฟ ซี เอส ซี ซี เอฟ ซี มาขนาดนี้นะพี่ต้องได้กำไรสิจ๊ะอืม อ่ะ ในส่วนของ Direction เป็นยังไงคะคุณจุ้ย เอส ห้าศูนย์ Series สองสองค่ะ
ก็ time frame daily ถือต่อไปไม่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเหมือนเดิม นะครับ ส่วน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ย เออเราเล็งเป้าหมายเขาจะย่อแถวๆเท่าไหร่นะเก้าแปดเจ็ด เมื่อเช้าลงไปโลแค่แถวแถวเก้าแปดแปด นะฮะแล้วช่วงบ่ายเนี่ยก็ดีดกลับขึ้นไปจนถึงเป้าหมายแรกของเราคือเก้าเก้าสามนะฮะ ก็ถึงแล้ว แต่อืมเอาไงเดีย
ค่ะ
ก็อยากจะ take profit ก็ได้เพราะว่า สมมุติ time frame คือเทรด time frame อ่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ย คือต้นต้นทุนเนี่ย มันต่างจาก คนที่เทรดแบบ daily โอ้ daily ต้นทุนต่ำมาก นะครับ ทีนี้พอถึงเป้าหมายผมอันแนะนำก็ก็ก็ปิดสถานะก่อนก็ได้ ถึงเป้าหมายพอดี นะครับ บวกกับเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยมันมันมีอีเวนต์ใหญ่ด้วยมีเฟดด้วย
ค่ะ
นะครับ ก็ก็ก็ลดลดความเสี่ยงได้
เออเออ
แต่ไม่ใช่บอกว่าโอ้โห ประชุมเฟดแล้วหุ้นมันจะร่วงระเนระนาด เราเราไม่รู้นะฮะไม่ไม่ไม่ได้มองถึงขนาดนั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ทำตามแผนแค่นั้นเอง
เออ อืม ได้ค่ะอ้าวแล้วใครที่เทรด derivative ทำยังไงอ่ะย่อ long กับคุณจุ้ยปิดสถานะเลยไหม
ไม่ฮะไม่ฮะ
ดีดับเบิลยู
ดี ดับเบิลยู หมายถึง
อ่า derivative warrants เซ็ตห้าสิบค่ะ
อ๋อ คือ ผม ผมมันไม่ได้ดูตาราง ดี ดับเบิลยู ไม่รู้ว่า พอพอ ดี ดับเบิลยู ฝั่ง call เซ็ตห้าสิบอะที่เราถืออยู่เนี่ยมัน มัน มันกลายเป็น in the money หรือมันเป็น out น้อยลง แล้วมันทำให้สภาพคล่องอ่ะมันมันลดลงหรือเปล่า เพราะโดยปกติ
มันแล้วแต่
ใช่ใช่เพราะโดยปกติเพราะนั้นต้องไปดู
แล้วแต่ ซีรีส์
ใช่ เพราะโดยปกติเนี่ย สภาพคล่อง มันคือ ถ้ายิ่ง deep อ่ะจะ deep อะไรก็แล้วแต่ โดยหลักการแล้วอ่ะสภาพคล่องมันจะจะเริ่มลดน้อยถอยลง นะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปไล่ดูในเรื่องของสภาพคล่องของของ
อืม
ดี ดับเบิลยู ตัวที่ตัวเองถืออยู่ นะครับ แล้วถ้าเห็นท่าทางโอ้โหสภาพคล่องมันเริ่มเริ่มไม่โอเคแล้วก็ก็เหมือน long call ที่เราแนะนำไป พอ long call จนกระทั่งไปเป็น deep in the money ลึกๆเนี่ยนะฮะสภาพคล่องมันเริ่มลดลงเพราะฉะนั้นเนี่ย ปิดเพราะ take profit เพราะเรื่องสภาพคล่องล้วนๆเลย
อ่าอ่าได้ค่ะอ่าประมาณนั้นแล้วแต่ซีรีส์ที่คุณทุนถือครองนะฮะ
ครับ ครับ
อืม ได้ trailing stop เท่าไหร่ฮะ time frame day ตอนนี้
Day Trailing stop อยู่ที่เก้าแปดสามครับ
ที่เดิมใช่ไหมฮะเมื่อเช้า
ใช่ใช่ใช่
trailing พี่ม่อนจะเขียนตัวย่อ ที เอส นะฮะ เก้าแปดสามโอเค
เห็นอย่างนี้นะ ที เอส อุ้ยสีเหลือง
ได้ได้สิเลยค่ะ
ที เอส เก้าแปดสามครับ
ไหนดู เอฟ ซี ของเราสิใครได้ลองมาบ้างจ๊ะ คลึกครื้นกันไหมมามามา ใครมีลองไหนพี่ม่อนขอดูหน่อยสิใครลองจากเก้าห้าศูนย์ที่โคตรแพงอ่ะอ่าตอนนี้มันเก้าเก้า สาม เก้าเก้าสองนั่นเองนะ ซีรีส์ซัดนะทุน
ทั้งตลาดเนี่ย
ใครที่ลองโคตรแพงเก้าห้าศูนย์
ทั้งตลาดเนี่ยรายย่อยเนี่ย ลองกันน้อยมากไม่ค่อยได้ลองกันแต่ผมมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่า
เออไม่ ค่ะ
คนที่ติดตาม Business Line and Life นะครับ จะต้อง มี net long มากกว่าปกติ เพราะดูจากสภาพตลาดพี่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 ดูนี่คือรายย่อยนะฮะ เนี่ย
ใช่เราอธิบายไปเยอะ
อันนี้ของของทั้งตลาดนะนี่ short กันบานตะไทย นี่ฮะ
แต่รายการเราต้องลองสิจ๊ะลองสิจ๊ะ
ใช่คาดว่าคาดว่ารายการเรานะฮะจะต้อง
ลองสิจ๊ะ
net long มาก่กว่าปกติ
คะ
ถ้าเทียบกับ
ขนาดพี่เป็น
รายย่อยทั้งประเทศ
อ่า ได้แต่ขนาดพี่ขี้กลัวพี่ยัง เอาไงเอากันวะเอา option นี่แหละตายเป็นตาย เกิดมาเพิ่งเจอร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะน้องทุน แต่ option นี้ volume มันน้อยต้องเป็นรายย่อยจริงๆอย่างเราสิบยี่สิบคนก็พอแล้วนะพ่อคุณ
ครับ
มากกว่านั้นก็ออกไม่ได้กันนะฮะโอเค อ่ะอ๋อมีเรื่องคุณที่บอกว่าเรียบร้อยแล้วพี่ม่อน เอส ซี ซี อ่ะเออ ก็บอกแล้ว ใครที่ฟังกับพี่ม่อนตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี่ยลูกขันใช่ไหมเออ คุณเจ้าไม่ดีนะโอเค อืม บอกกันแล้ว ทั้งนั้นเองในส่วนของ เอส ศูนย์ Series สองสองฝั่งเอ่อตัว Trailing Stop เก้าแปดสามเนาะ
ครับผม
ผมมี short ละครับ เล่นสั้นๆ รอยย่อของ time frame หนึ่งชั่วโมง ไปปิดแถวเก้าแปดศูนย์นะครับ <laughs> โอเคว่าไง มีคนทักทาย อาจุ้ยมา time frame หนึ่งชั่วโมง
ก็แล้ว
short มา
แล้วแต่แผนครับ แผนใครแผนมันครับ
โอเคครับ ไปเลย อ่ะแผนใครแผนมัน ต่อไปทองคำ พี่เจอใครมาช้าไม่ถามต่อแล้วนะ
ทองคำ ล่าสุดหนึ่งหกหนึ่งหกสามนะก็คือดีดขึ้นมา เล็กน้อย เอ่อ time frame daily เนี่ยขา short stop หนึ่งหกหกสี่ ส่วน time frame สี่ชั่วโมง สำหรับคนคนเทรดเล่นสั้นเนี่ย สี่ชั่วโมงคนเทรดเล่นสั้นเนี่ยคือคืนนี้อาจจะต้องระวังนิดนึง นะครับ เอ่อเรารอลุ้นเด้งเพื่อ short ซึ่ง ตัวเลขคืนนี้เนี่ยนะฮะตัวเลข เอ ดี พี non farm เอ ดี พี non farm คาดว่าน่าจะออกมาเอ่อลดลง แล้วมันน่าจะทำให้ทอง rebound ประเด็นก็คือ ต้องต้องดูนิดนึงนะฮะทุ่มสิบห้าเนี่ย มันมีแนวต้านอยู่ที่หนึ่ง หกห้าหก ถ้าสมมุติว่าเด้งมาเกินหนึ่งหกห้าหกเนี่ยก็ชะลอการ
อืม
short ชะลอไว้ก่อน ยังไม่ต้อง action นะครับ
ค่ะ
ตามนี้ครับผม
ได้ค่ะแต่คนถือ short ก็ stop loss ที่บริเวณหนึ่งหกหกหก
หนึ่งหกหกสี่ครับ daily
เอ่อหนึ่งหกหกสี่ นะคะอ่าสกุลเงินดอลลาร์ต่อนะฮะคุณช่วยต่อค่ะ
ดอลลาร์บาทวันนี้ เป็นภาพของการแข่งขันนะสำหรับบาทล่าสุดสามเจ็ดหกศูนย์ครับผม ขา short ถือต่อไปขา short ถือต่อไป ตรงนี้เป็น stop ขา short นะฮะอยู่ที่ สามแปดจุดศูนย์หกครับผม
ค่ะ
ถัดจากดอลลาร์บาท ไปดูยูโร ยูโรดอลลาร์
ดอลลาร์
อ่ายูโรดอลลาร์เนี่ยเราอยู่ขา long stop ผมให้ดูที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเจ็ดสาม เนี่ยตรงตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเจ็ดสาม เอ่อตัวเลขตัวนี้เนี่ยมันเป็น spot rate นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยดูในส่วนของ spot rate แล้วค่อยไป action ในยูโรดอลลาร์ future นะครับ
อืม
ถัดจากยูโรดอลลาร์นะฮะไปดูดอลลาร์เยน
ค่ะ
ดอลลาร์เยนเราก็อยู่ขา short นะฮะขา short ส่วน stop ปัดเป็นกลมๆฮะหนึ่งหนึ่งสี่แปดจุดหกเก้านะฮะหนึ่งสี่แปดหนึ่งสี่แปดจุดหกเก้า stop loss
ค่ะ
ครับ
หมดหรือยังเอ่ยอ่ะหมดแล้วเนาะสามคู่อันนั้นคุณบอก short แล้วแหละพี่ม่านกำนัน เอส ห้าศูนย์ เอช หนึ่ง เอช หนึ่งทำ divergence หรือยังอ่าทำเป็นหนึ่งชั่วโมง
S อ๋อทำ frame หนึ่งชั่วโมง
เอส ห้าศูนย์ค่ะ divergence หรือยัง
Divergence ดูจากอะไรกันครับเนี่ย อาร์ เอส ไอ เหรอ
ไม่ลงเหมือนกัน
น่าน่าจะฮิตสุดก็คือ อาร์ เอส ไอ หนึ่งชั่วโมง โอ้โห ตรงไหนฮะ Divergence
ถ้าเป็นหนึ่งชั่วโมงเช่นไหน อาร์ เอส ไอ มันหักหัวลงเปล่า
ก็หักหัวลงใช่ครับผม
แล้วแต่ อาร์ เอส ไอ แปดนะถ้าเป็นหนึ่งชั่วโมงยิกยัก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 
มันมันมันดูยากมันดูยากยิ่งยิ่งเล็กๆเนี่ยไอ้พวกไดเวอร์จง
อืมอืมอืม
divergence เนี่ยอ่ะคือคนที่จะมองอย่างนี้ก็ก็มองได้ฮะ
อ่า
แบบเนี้ย แต่ว่ามันมันมันเล็กเนี่ย time frame มันเล็กเพราะฉะนั้นเนี่ยพอ time frame มันเล็กเสร็จปุ๊บมันมันไม่ค่อยขลัง
แล้วทำเฟรมสองชั่วโมงอ่ะอ่าดูอีกทีต่อรองต่อรอง
สองชั่วโมงสองชั่วโมงนี้กี่นาทีฮะเนี่ย
สองชั่วโมงร้อยยี่สิบนาที
ร้อยยี่สิบอืมเอาตัวอื่นลบออกมองได้ไหมเนี่ยดูจากตรงไหนตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอ
อ่าน่าจะนะ
เฉยๆนะฮะ
อืมอ่ะโอเคคำตอบตอบกำนันตอบแล้วจ้ะคุณสลันเฉยเฉยครับเออเกิดอะไรขึ้นครับจัวอ่าอ่านักทุนฝากถามอยู่อยู่คุณอยู่เหรอ
อะไรนะฮะ หมายถึงหุ้นเหรอฮะ
คุณอยู่ใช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 ่
ทำไมเกิดอะไรขึ้นครับ
ไปดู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 คุณอยู่ซิตี้
หุ้นยูล่าสุดอยู่ที่บาทห้าสิบแปด ก็ เดี๋ยวดูตรงนี้ฮะ จุดหนีใหญ่บาทห้าสิบเอ็ดครับ ถ้าไม่ไม่หลุดไม่หลุดบาทห้าเอ็ดยังได้ลุ้นครับ
มียัง ตอนปิดใช่ไหม
บาทห้าสิบเอ็ดครับผม
ดู หลุดบาทห้าสิบเอ็ดไหม โอเคอ่ะโอเคนะโอเคนะนะนะ ลงเรื่องของมันอะแต่ว่าราคาที่เราดูอยู่ก็ว่ากันนะ อ่ามีหนังสือเบรกแล้วย้อนค่ะพี่อยู่อะเทิร์นเทิร์น <laughs> เก่งมาก
<laughs>
เบรกแล้วย้อนมาสองวันเกือบกลบสามวันเลยนะฮะโอเค อย่าไปยุ่งอย่าไปอย่าไปถามเขามาก ถ้าถามเขามากเดี๋ยวดู ช่างมัน ทำเป็นไม่สนใจได้ไหม เดี๋ยวมันไปของมัน ไปถามทุกรายการอะตาย
คือโอเคคือถ้าเรามองวันนี้วันเดียวอ่ะมันดูแล้วแบบโอ้โหน่ากลัวเหมือนกันแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันไม่หลุดบาทห้าสิบเอ็ดเนี่ย ตรงเนี้ยนะฮะมันก็ยังคงเป็นภาพของการแบบ ยกอ่ะยังยกแล้วก็สิ่งที่เราลุ้นเราเคยคุยกันมารอบนึง นะฮะสิ่งที่เราลุ้นก็คือ เนี่ยมันเป็นตัวอย่างให้เราเห็นแล้ว แต่ว่าเนี้ยเรายังได้ลุ้นอยู่ภาพใหญ่ตรงเนี้ย ครับ
จะถือทุกวันให้ขึ้นทุกวันก็บ้าไปแล้ว เขาบอกให้ขึ้นบันไดเข้าใจไหม ขึ้นบันไดแล้วมันจะขึ้นเรื่อยๆเออ จะขึ้นลิฟต์หรือจะลงลิฟต์เลือกเอาจะขึ้นบันไดหรือลงลิฟต์ <laughs> เออคุณสุวรรณาเอาขึ้นลิฟต์หรือลงบันได เออขึ้นลิฟต์หรือขึ้นบันไดอ่ะว่ากันอ่ะคุณคุณช่วยภาพ pattern ให้ดูแล้วนะฮะ ชัดเจนนะ เฮ้ย จะเอาขึ้นอย่างเดียวเหรอเอาแต่ได้ไม่เอาเสียเสียบ้างก็ได้ขึ้นแรงๆ <laughs> อ่ะหมดแล้วนะคุณจุ้ยเชิญหุ้นคุณจุ้ยค่ะ
Single Stock อ่ะ ซี เค วันนี้ทรงๆล่าสุดยี่สามสามศูนย์ stop ยี่สองสามศูนย์ ก็ถือต่อไปครับ สิเรวันนี้ย่อมาบ้าง นะครับ หลังจากเดินทางมาสักพักใหญ่แล้ว stop บาทยี่สิบเก้า
อ่า
ถัดมา ซี พี โอ ซี พี โอ stop เอ่
อืม
อ อ๋อ trailing stop ห้าเก้าห้าศูนย์
ค่ะ
อ่า K-Bank K-Bank ล่าสุดร้อยสี่สิบเจ็ดห้าศูนย์ stop ร้อยสี่สิบสอง คาราบาว คาราบาว stop แปดสิบเก้าบาทยี่สิบห้า แล้วก็ แอดวานซ์ วันนี้เพิ่มแอดวานซ์หนึ่งตัว Advance Stop ร้อยแปดสิบห้าบาท ครับ หมดแล้วครับ
โอเค พี่บ้าน การบันไดหักพี่บ้านอยู่นักทุน ค่ะดู เฮ้ย เสียสิบจะเอาบาท หรือจะเอาบาท หรือจะเอาสิบเสียบาทอ่ะ ที แอล ไอ แนวต้านจุดขายค่ะ โอ้เล่นแค่วันเดียวจบเลยพี่
ที แอลไอ
ขึ้น
แนวต้านจุดขาย
ไป
โอ้ถ้าถามหาแนวต้านก็แถวนี้แหละใกล้ๆเลยสิบหก แถวสิบหกบาทครับผม
อืม
ถ้าถามหาแนวต้านนะแต่แนวต้านสำหรับผม ไม่ใช่แนวขายนะตอนนี้ไม่ใช่แนวขายนะ
อ่า
ถือไปก่อนครับผมแล้วก็เอ่อ stop สิบห้าสี่ศูนย์ กั้นใจถือไปก่อนครับ
อ่า <coughs> ได้ค่ะ เดี๋ยวขอไปดู YouTube ก่อนนะเดี๋ยวนะคะว่าพี่มอนลืม ลืมเด็ก YouTube หรือเปล่าพี่มอนไม่ลืม YouTube เอ่อ ตังค์เหลือเยอะนะคุณคนนี้ถามมาสามตัวแล้วพี่จะเลือกตัวไหนดีสปาสบายแมคโครทิสโก้โอ้โหตัง โอ้โหตังเยอะมากเลยอะถามหุ้นสี่ห้าตัวอะเลือกแค่สบายตัวเดียวแล้วกัน
สบายนะฮะ สบายก็ถือครับผม
อืม
มีของถือไปก่อน stop อยู่ที่สิบบาทแปดสิบ
เมเจอร์ซื้อได้ไหมฮะโอเคฝั่ง YouTube ถามมา
เมเจอร์ เมเจอร์ช่วงนี้มีหนังอะไรเข้าครับเนี่ย
ขนาด Netflix พี่ยังอ่านเอ้ยยังดูไม่หมดเลยพี่ จะห่อสังขารไปดูเมเจอร์ Netflix เป็นร้อยเป็นพันเรื่องพี่ยังกลัวเลยติดหนังอยู่เนี่ย
เดี๋ยวก็ โอ้ไม่ได้เข้าโรงหนังมานานมากนะ
อืม
ลืมไปแล้วป๊อปคอร์นโรงหนังรสชาติเป็นอย่างไร
อืม
ก็
อืม
อ่า time frame weekly นะฮะมาทดสอบแนวรับใหญ่ๆนะแถวเท่าไหร่เอ่ย สิบหก นะฮะแล้วก็เด้งย้อนกลับขึ้นไป ทีนี้นะภาพ weekly จะสวย week นี้ปิดเหนือ สิบแปดจุดเจ็ดศูนย์ ได้จะจะดูดีมาก นะฮะแต่ภาพ daily เขามาก่อนแล้วนะครับ มีของให้ถือครับผม ไม่มีของทำไงถ้าอยากเข้าก็ต้องซื้อ stop
ค่ะ
สิบแปดบาทสิบครับ
อืม ได้ค่ะอ่ะ ต่อไป เอ่อ อ้าวหายเงียบกันหมดเลยไม่ถามหุ้นแล้วเหรอโอเคโอเคดีดีดีเดี๋ยวพี่ถามเอง อ่ามีอยู่ไทยคมครับที่ทาง
ไทยคม ไทยคมก็ยังถือว่าได้ลุ้นนะครับ
ค่ะ
ไทยคมยังถือว่าได้ลุ้น
อืม
คือถ้าคือถ้ามีของก็ถืออะ
อืม
stop stop สิบเอ็ดสี่ศูนย์
ค่ะ อ้าว
แต่ถ้าแต่ถ้าไม่มีของถ้าอยากจะซื้อเนี่ย ซื้อตัวอื่นดีกว่า
พี่กำลังจะไทยคมกับซีเคซื้อตัวไหน เออโดนแล้วล่ะ
นี่คือภาพของไทยคมแบบ weekly คือภาพไทยคม weekly เนี่ย ตอนเนี้ย คืออย่างนี้ฮะ จุดเริ่มต้นคือตั้งแต่เบรกตรงนี้ ก็มองบวกใช่ไหมฮะ
อ๋อเบรกไปแล้วอ่าเบรกไปแล้ว
เบรกไปแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยมันออกอาการแบบอย่างนี้
กับซีเค sideway อ่า
แบบอย่างนี้ แบบอย่างนี้ สามเหลี่ยมใช่ไหมฮะ และโดยธรรมชาติ
อ่า
โดยธรรมชาติ เอ่อ
สามเหลี่ยมหน้าจั่ว
เมื่อไหร่เป็นสามเหลี่ยม มักจะ follow ตามหน้าเทรนเดิม
บนล่างอ่าบนล่างอืม
ก็ก็บนล่างนั่นแหละแต่ว่ามักจะ follow ก็
อืม
follow เทรนเดิมก่อนหน้านี้ นะครับ อันนี้คือภาพของไทยคม
อืม
ส่วน คือ ก็ยังได้ลุ้น ก็ยังได้ลุ้นต่อมีของถือนะฮะ ส่วน ซี เค ซี เค มันก็ยังอยู่ในแนวทาง คือ คือเห็นไหมฮะ โลมันยก ยก แล้วก็ยก โอเค ถึงแม้มันว่ามันไม่ได้ก่อร่างสร้างตัวเป็นสามเหลี่ยม แต่ว่ามัน มันก็ลุ้นเบรกเหมือนกัน โอ้ ตัวไหนดีอะ
อ่ะ
ไม่รู้สิ
เลือกมาสองตัวนี้เอาตัวไหนดี
คือถ้าเป็นผม ผมก็ต้องเลือก ซี เค เพราะว่า
ผมเชียร์อยู่
เพราะผมเชียร์อยู่ อันนี้ bias นะฮะนี่
โอเค
bias นะฮะ อ่าบอกก่อน bias นะครับ
อ่าอ่า อ่า ได้ค่ะอ่ะ ประมาณนี้หมดยัง หมดแล้วอ่ะต่อไป หมดเวลา อ่ะหมดเวลาแล้วพี่จุ้ย
ครับ
ได้ได้ค่ะพี่จุ้ยขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อันนี้ก็เป็นข้อมูลของคุณจุ้ยนะคะนักลงทุนที่ได้ติดตามกันนะในเรื่องราวของทางด้านฟิวเจอร์ก็ trailing stop ที่เก้าแปดจุดจุดจำไม่ได้